สวัสดีครับ พบกับเรากับรายการทีรอซู
ที่รอสู้
ทูรอซีเดอะแฟมิลี่
See the family
วันนี้ไปไหนครับชี้เลย
ไทเป
เอาไปไหนนี่
ไต้หวัน
ไทเปกับแอร์เอเชีย
นี่
สายการบินแล้ว
เอเชียไต้หวัน
นะคือเราเปิดดูรีวิวหลาย ๆ อันแล้ว อาหารก็น่ากิน ที่เที่ยวก็ดีอากาศก็ดีนะครับ
ใช่
เพราะว่ามันคล้าย ๆ ญี่ปุ่นเลย
จริงเหรอเออ
เออแต่แบบราคาอาจจะถูกกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำ
เออค่าเงินก็ใกล้ๆเรานะ
เออนะฮะ ตื่นเต้นกันไหมเด็กๆ
ตื่นเต้
เต้ น
นการเดินทางครั้งนี้นะคะเราจะเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชีย
แอร์เอเชีย
เชียร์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 
ในยูเคบอกสิแอร์เอเชีย
เอเชีย
เออ นะครับผมต้องขอบคุณแอร์เอเชียด้วยนะครับที่ทำให้เราเดินทางได้อย่างสะดวก
สบายถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
อ่าอ่าอ่า
ก่อนจะไปดูนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้หน่อยนะ การเดินทางของเราจะเป็นยังไงนะคะไปเลยกับแอร์เอเชีย
ครับ เอ เชี ย ไปไทเปไปกับแอร์เอเชี
ไปกับแอร์เอเชีย
ย
บิน
เออไปเลยไม่ไหวแล้วมันเช้ามาก ง่วงแล้วเหรอ ไปไม่ไหวแล้วอยากไปนอนที่เครื่อง ง่วงแล้วจะไปนอนที่ไหน
จะไปนอนที่เครื่องบินครับ
โอเคครับไปเลยครับไปนอนบนเครื่องเลยครับ เติมพลังกันก่อน
ซุปเปอร์โค้ก
<laughs> ปากเลอะนะเราน่ะฮะ
ถึงยัง
เย้
ถึงแล้วถึงไต้หวันแล้วสักที เย้ เย้
ถึงแล้วนะครับผมรับกระเป๋าเรียบร้อยนะครับผมนี่กระเป๋าเรียงกันสวยงามเป็นครอบครัว Move สี่สิบเก้า เลยนะฮะนี่มาจากแบรนด์เดียวกันหมดเลยงดงามอย่างกับซื้อใหม่ <laughs> ที่ใช้แล้วหลายรอบแล้วนะเออนะครับใครใครสนใจก็เข้าไปดูที่อินสตาแกรมของ Move สี่สิบเก้า ตามนี้ได้เลยนะครับกระเป๋าสวยๆเพียบ
ไปเข็นไปขึ้นรถเลย
ไป
ต่อไปเราต้องเดินทางเข้าไปในเมืองแล้วนะครับผม ไปเลยครับผม
ช่วยเขียนหน่อย
หนาวมากเลยครับคุณย่า
ถึงแล้วบริเวณหน้าโรงแรม เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาทางเข้าเพื่อจะไปเช็คอินกันนะครับ
มาเร็วอยู่
อ้าว ถึงห้องแล้ว เข้าไปดูเลย โอ้
ว้าว
เจ๋งมากเลย
น่านอนใช่ไหม
โอ้ บ้านหลังแรก
เตียงสองอัน
เออ ที่ไต้หวันไทเป
เตียงสองอันด้วย
สบายแล้ว
โอเค ไปขนกระเป๋าเข้ามาเก็บเถอะ
นี่
โอ้ยซิ่งมาก มาไว้ตรงนี้ดีกว่า เข้าห้องพักแล้วนะคะ เราก็หิวมาก กำลังมาหาอะไรทานข้างๆโรงแรมเลย นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าทานมากๆเลย เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท สีชมพู สามสิบ
นี่เป็นระดับ
สีขาว สี่สิบ สีดำ หกสิบ แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบชาเขียวให้เนาะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็กดน้ำร้อนอย่างนี้ได้เลยแบบนี้นะคะ ใส่ชาเข้าไปแล้วเราก็กด จืด น้ำร้อนลวกเลยนะ ทุกคนต้องระวังนะคะ นี่ สี่สิบบาท ไปนู่นแล้วเป็นกุ้งเนาะ หยิบเลยป๊าป๊าหยิบแซลมอนให้ลูกหน่อย
อ่านะครับ
ของยูเคจะเอาเป็น
ตะเกียบตะเกียบเลยนะ
ยูเคยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้หรอ ยังไม่มีที่ถูกใจหรออ่ะรอก่อน
ยังไม่รู้ยังไม่มี
ถ้างั้นก็รอ รอ รอ โอ้โห อร่อยอร่อยกันน่าดูเลย
สอง
ทีเจกินไปกี่จานแล้วครับ
พี่เจโหถูกใจมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถูกใจแซลมอน
หกจานนี้จานที่หก
หกจาน
จานที่หก
โอ้โห
บางจานมีสองชิ้นด้วย
โอ้โห
อันนี้อันนี้จานละหกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
แล้วดูดิ
อืม
โอ้โห สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับของครอบครัวทีรอซูทูรอซีเดอะแฟมิลี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของพวกเรานะครับ True Move H นะครับผมที่ทำให้พวกเราติดต่อสื่อสารกับคุณปู่ คุณย่าคุณยายได้แบบสะดวกสบายนะครับผมใครที่ใช้ True Move H อยู่แล้วนะครับก็สามารถเล่นเนี่ยที่ต่างประเทศได้ใช้เบอร์เดิมได้ไม่ต้องเปลี่ยนซิมนะครับผมใช้ได้ทั้งระบบรายเดือนและระบบเติมเงินนะครับใช้งานได้กว่า เก้าสิบ กว่าปลายทางทั่วโลกนะครับผมครอบครัวพวกเราใช้แพ็กเกจนี้เลยนะฮะ Travel Asia เจ็ดกิกะไบต์นะครับใช้ได้ สิบ วัน ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพิเศษสุดๆ สมัครตอนนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะฮะให้เน็ตฟรีเพิ่มอีก สาม กิกะไบต์โอ้โห รวมเป็น สิบ กิกใช้กันจุใจไปเลยนะครับผม แถมสิทธิพิเศษให้ฟรีประกันคุ้มครองการเดินทางต่างประเทศจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี สิบ วันด้วยกันนะครับ โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ สมัครง่ายมากนะครับ กดสมัครผ่าน ยู เอส เอส ดี หรือสมัครผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น iService หรือ True Money ก็ได้นะครับ ถ้ามีปัญหาการใช้งานระหว่างการเดินทางนะครับ โทรฟรีเลยนะครับ True Call Center ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองนะครับที่พวกเราอยู่ที่ไต้หวันนะครับ วันนี้เราจะไปตระเวน city tour กันนะครับ เดินบริเวณรอบๆโรงแรมของเรานะฮะที่ชื่อว่าจู อะไรนะจูเซียนอะไรก็ไม่รู้นะ
ไปเรียนภาษาจีนเถอะ
จูเซียนจูเซียนนี่แหละเออแถวๆนี้นะครับ คือมันแถวนี้เรียกว่าจูเซียนยาวไปทั้งแถบเลยว่างั้นเถอะแต่ว่าจะมีแบ่งเป็นตอกซอยต่างๆ เดี๋ยวไปดูว่ามีร้านค้าอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลย
อู้อันนี้อะไรครับเนี่ย
ที่ของโทรศัพท์ครับ
อ๋
Easy Card ก็มี
อ Easy Card เอาไว้ทำอะไรได้บ้างครับ
ขึ้นรถไฟนั่งแท็กซี่ขึ้นรถบัสแล้วก็นั่งเรือ
นั่งแท็กซี่ไม่น่าจะได้นะ น่าจะเป็นรถไฟ รถบัสนะครับ โอเค แต่ของ ยู เค เป็นแบบพวงกุญแจเลย
ใช
เป็นปิกาปิก้าเหรอ
่ มีการทู
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอคนทางบ้านนี
ของมันมีก็มีดิอยู่ที่โทรศัพท์
่ ส่วนของมามีเป็นแบบนี้ อ่า โอเค บริเวณ
ปิกาปิกา
หน้าโรงแรมนะ ช็อปเยอะแยะมากมาย นี่ตรงข้ามเป็นซาร่าเลยนะ วัดสันนู่นนี่นั่นไปดีกว่า นี่ถนนเขาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าอยากจะรับลมรับแดดนะ ก็มาตรงนี้ แต่ว่าบริเวณที่แบบใต้ตึกทุกทุกตึกเนี่ย เขาจะทำเหมือนแบบมี facade แบบออกมาแบบนี้เลยเนี่ย เดินทะลุถึงกันได้หมดเลย ก็คือขนานไปกับบริเวณแดดร้อนฝนตกจะเปียกก็ไปเปียกตรงนู้น แต่ถ้าฝนตกทุกคนก็จะหลบร่มเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยครับ เด็กๆครับ มีคำถามให้ทาย ให้ทายว่าสิ่งนี้คืออะไร
ที่วางแก้ว
อะไรนะ
ที่วางแก้ว
ที่วางแก้ว ยูเคว่าเป็นอะไร
เออที่วางเออที่วางไข่ที่วางกระถางต้นไม้ถ้าไม่ใช่
ที่วางกระถางต้นไม้เหรอ ไม่ใช่มามีว่ามันคืออะไรรู้ไหม คือที่เสียบร่มนะครับทุกคน รู้ยัง
ต้องนี้
โอเค ไป แวะอีกแล้วครับคุณผู้ชม Family Mart Easy Card Easy Card โอ้โปเกมอน ทุกคนสามารถซื้อ Easy Card ได้ตามเซเว่น Family Mart ต่างๆน่ารักน่ารัก
เนี่ยตัวโปรดมามี
น่ารักทั้งนั้นเลย ทุกคนดูสิ นี
ช็อกโก่แลต
ได้อะไรครับ
ด้วย
ช็อกโกแลต อีกแล้ว เจออะไร ใช่ปะเนี่ย อะไรอ่ะ การ์ดเหรอ การ์ดเหรอทุกคน มีขายด้วย ตัว X เหรอเนี่ย X การ์ดเหรอ
อี เอ็กซ์ คือน่าจะ อี เอ็กซ์ คือแรมาก
แรมาก
เฮ้ยการโปเกมอน
ใช่
ว่ามาดูตัวนี้หน่อยเฮ้ยตัวนี้เป็นเวเมีย
นี่ใน Family Mart นะเนี่ย
แค่แฟนพี่มาก็เรียบร้อยแล้วชีวิต
เอ้ย น้องเมื่อย น้องเมื่อย <laughs> ไหวไหม
อีกทีเอาอุ้มบ้างเอาอุ้มบ้าง
อ่ะไป น้องเมื่อย
โอ้โห พี่เจก็จะค่ะก็จะหลังสิโอ้ดูนะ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 
<laughs>
เอาวางวางวางมาป๊าป๊าอุ้ม
มามามาเดินไหวแล้ว เดินไหวแล้ว
มาถือน้ำให้หน่อย
เดินไหวแล้ว เดินไหวแล้วปะ Happiness Day นะคะ เป็น Premium Caramel Ice Cream มันเป็นคาราเมลนะ Made in Japan Original นี่ดูเมนู
你好。
เอา one creamy creamier
One creamy ice cream,
yes
sure. The mixed one.
this อ่าเนี่ย mix yes
Yeah, this is creamy combined with chocolate. Is it
yes
โอเค
fine?
okay good
โอ้น่ากินมาก
โอเค Take some picture email โอเค
โอเค น่ากินมาก
อ่ะทีเจชิมไหม ให้เจชิม
ลองกินดูหน่อยครับขอลอง
อ่ะกัดกัดข้างบนดิกัด
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห แรป <laughs>
อ่ะพี่
ขอลองกินหน่อยขอลองขอลองกินในวันนี้ละ
อ่ะ หันไปทางแม่อุ้ย
หัวพินาศ พินาศสันตโล
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
โอเค thank you
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม วินาศสันตโลที่จะเอาช้อนให้ป๊าป๊ายูเคครับวันหลังต้องเบาๆเลอะหน้าเลอะ
โอเคบีบเลย
ก็เลยอยากกินมันนี่ล่ะ
ตา ไม่ไอตัวแป้งอ่ะมันบางมากไง
แม่ถือแป๊บนึง
อ่ะให้ยูชิม
นี่ครับ
อ่า โอเค ตัวแป้งมันบางมากไง เข้าใจปะ มันก็เลยแบบ แวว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 
อ่าถือว่าอย่าโดนของ
เราได้มาสร้างความวินาศสันตโล
เดี๋ยวนะ
นี่ถังขยะเขาอยู่นี่นะ น่ารักมากทุกคน แบบเหมือนตู้จดหมายเลยอะ เล็กกระจิตนึง ชานมไข่มุกนั่นเอง แน่นอนเลย เขาบอกว่าเขาคือ Tea Company เลยนะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยอะ เอาอะไรดีอะ อันนี้ดีกว่า อันนี้แล้วกันเนาะ โอเค ชานมไข่มุก ร้านนี้แหละ เคบุเกะ Tea Company ตอนนี้เรากำลังจะเติมเงินเข้าบัตร
Easy Card
Easy Card นะคะทุกคน
นี่นะครับมีภาษาไทยให้เลือกใช้ด้วยสบายมากเลย ตึ้ง
ตึ้ง
เติมเงินในบัตร ปัง
ใช่
กรุณาวางบัตรณ
วางเลยครับ
ฮะ
บริเวณจุดที่กำหนด
วางไว้ตรงจุด
พูดภาษาไทยเลย
บนเครื่องอ่านบัตร กรุณาสอดธนบัตรหรือหยอดเหรียญ
สอดธนบัตร
เมื่อหยอดเงินเสร็จแล้ว โปรดเลือกถัดไป
เราจะไม่ทนกับการทนบัตร
เติมเงินสำเร็จ
โอเค
กรุณารับบัตรคืน
เฮ้ย เย้ ไปกัน My Melody โอ้โห อันนี้คือเจ๋งมาก เป็นแมสลายของโทมิก้า โอ้โห แบบเท่มากๆอ่ะ มีรถรุ่นต่างๆแบบอย่างเท่เลย กล่องละประมาณ สามร้อยห้าสิบเก้า สองเก้าเก้า ก็สามร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะคะ นี่มี Baby Shark ด้วยเด็กๆ แมสรูป Baby Shark โอ้โห นี่คือร้านขายแมสโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน ดัมโบ
แล้วก็ มีผู้
หมีภู ร้อยเก้าเก้า นี่ก็คือบริเวณชั้นห้า ของศูนย์การค้านี้นะคะ เขาจะมีแผนกนี้เลย ของเล่นเด็ก เรียกว่า Toy World นะคะ ของเล่นเพียบเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ
นี่นี่ เราเดินเข้ามายังไม่รู้จักว่าชื่อห้างอะไร ผมเลยเปิดดูนี่ S Light Xingyi Store Store นะครับ
อืม ขึ้นมาที่ชั้นห้านะคะ ของเล่นเยอะมาก เลโก้เซตใหญ่ๆ แล้วก็โปเกมอนทั้งจุด ส่วนของสาวๆก็มีนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่อันปังแมนแบบของเล่นแบบที่ญี่ปุ่นเลย น่ารักมากๆเลยดูสิ โอ้น่ารักมากเลย มาเลยสลามต่างๆ เพโด นี่ เอามาแค่ดูเฉยๆได้ไหมอะ <laughs> ต้องซื้อเหรอยู
ต้องซื้อ
จริงเหรอ
ไม่อยากได้โปเกมอน
ไหนแล้วเราไม่พออีกเหรอ เสื้อเราก็โปเกมอน
ใช่
Easy Card แล้วก็โปเก
Easy Card ก็โปเกมอน
ให้งั้นฝากอันนี้ไว้ก่อน
<laughs> อ้าว แล้วสองคนนี้ได้อะไรมา
นี่ไง
ได้โปเกมอน
โปเกมอน
โปเกมอน
เลโก้กับโปเกมอน เสื้อคุณก็โปเกมอน ไหนดูสิครับ
นี่อันนี้เป็นเลโก้ที่น่ารักมาก
โอ้โห
ไม่มีขั้นตอนการต่อให้แต่ต้องเปิดและทำตาม
mission
mission ต่อเข้าตรงนี้
ของ ยูเคเป็นตัวไหนครับ ขอดูหน่อย
มันนี่มันอย่างนี้
อ้าว โปเกมอนตัวนี้เหรอที่บอกชอบอะเหรอ โอเค
สินค้าบาง item ลดราคา
อืม
วางแทรกๆกันอยู่ลดและลดเยอะ
อืม
ลดไปแบบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
โอ้โห โอเค ก็ต้องดูดีๆ
เออ
ป้ายสีแดงๆนะ display ที่นี่เขาแบบจุกมากครับผม จูราสสิกเวิลด์นะครับ
อุ้ยใหญ่มากอุ้ยใหญ่มาก
จูราสสิกเวิลด์ โอ้โห
ใหญ่มาก
ตัวนี้กินเนื้อนี่เจ้าตัวนี้
ไทแรนโนซอรัสไทรเซรา
ตัวนั้นไม่
อ๋อ
ทอปส์
พอตัวนี้กินสดๆเลย
แรปเตอร์
โอ้โห แง้มเข้าไปเลยครับผม คนนี้นะครับ ใจกล้ามากครับ
เฉย
มีเนื้อล่อให้ด้วย
ออกมาพี่ออกมาครับ
โดนแรปเตอร์ไปกินแล้วเนี่ย
อย่าเข้าไปครับพี่ มันอันตรายครับ ออกมาครับ นี่เขายืนต่อคิวเล่นกันอยู่เลยนะเนี่ยทุกคน โปเกมอน แถมมีไอ้เจ้ากระเป๋าโปเกมอนด้วย ใครเป็นแฟนคลับโปเกมอน ยู เค แย่แน่ แฟนคลับโปเกมอนอย่าง ยู เค ทำไงอะ หลังจากช้อปปิ้งของเล่นมาก็เหนื่อย เดินลงมาที่ใต้ดินนะคะ
เอามันนะ
พี่ทีเจสั่งอันนี้ น่ากินมาก ชามนี้ แปดสิบ บาททุกคน นี่ได้ไข่หนึ่งลูกใหญ่ๆเลยเนาะ เต็มๆ น้ำซุปร้อนๆ หอมๆ น่าทานมาก ฟืด โอ้ย ร้อน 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 <laughs> ส่วนของ ยู เค ครับ
นะโอเคนี่อะไรกินอะไร
นี่เลย มีซั่วเหรอ
ยากิโซบะ
เส้นนุ่มๆ อูด้งหนาๆนุ่มๆ
โอเคบอกอร่อยมาก
แบบนี้ โอ้โห โอ้โห ซูด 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 เสียวไหม
ไม่เสียวเลย
ไม่เสียวเหรอ นั่งดี
ไม่เสียวไม่ทำมันไม่เป็นอะไรเลย
ๆอ๋อ
แค่นี้ดูสิ
อ๋อเขาจะเบรกแล้วเนี่ย น้ำตาลสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล เอาอะไร
ไปเอาไปเอาบอรี่
ชีเจเอาอะไรครับ สตรอเบอรี่กับองุ่น โอเคครับ one and strawberry one เฮ้ย
ไหนคุณไหน
เดี๋ยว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 
ขอดู
นิดเดียวเองเขาเคลือบนิดเดียวนี่ดู หมุนหมุนหมุนแค่นี้เอง นี่ ว้าว น่ากิน
แน่นอน
ไหนหนึ่งสองสามดีกว่าที่ไทยไหม
ดูของที่ไทย
<laughs> ยูแอบกินไปก่อนแล้วอร่อยไหมครับยูองุ่น
อร่อยครับ
อร่อยอะครับ พี่ที่เจเป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากโว้
ห้าดาว
ห้าดาว
ที่ไทยมันแข็งมากแต่พออันนี้มันกรอบมาก
กรอบเลยใช่ไหมอืมกรอบอร่อยเลย ให้คะแนนความอร่อยเจ้านี้สิครับ
เออยูเคให้ให้สิบเต็มร้อยก็คือเป็น infinity
Infinity เปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่เจพี่เจเป็นเกินขีดจำกัด
เกินขีดจำกัด
ก็คืออย่างเช่นแบบเปรียบเทียบแบบสิบเอ็ดเต็มสิบ
โอเค
แบบแบบอย่างเช่นแบบ
อยากกินอีก
อร่อยมาก
ไว้เดี๋ยวฟันผุไป อร่อยมากนะคะ เจ้านี้นะคะ
ถูกเลย
ขายดีมาก